สวัสดีครับผมนะครับ มาพบกันอีกแล้วกับช่อง Playtime ครับวันนี้ครับเราก็ยังอยู่ในเกม Roblox Build A Boat นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างอะไรเล่นกันดีกว่า วันนี้เราจะแข่งอะไรกันดี
แข่งเรือ
แข่งเรือ เราจะสร้างเรือแข่งกันใช่ไหม
ใช่
เราจะสร้างเรือแข่งกันต่างคนต่างสร้างแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะไปได้ไกลกว่ากัน เราจะใช้เวลาในการสร้างประมาณ 10 นาทีป่ะ งั้นตอนนี้เราไปรีบสร้างเรือกันเลยดีกว่า ไปเลย สร้างเรือกันเลยดีกว่ามาแล้วเฟิร์นก็สร้างไปนะป๊าป๊าก็จะสร้างอยู่ตรงนี้ นี่ มาแข่งกันนะ 10 นาที ใครจะไปได้ไกลกว่ากัน
โอเค
จะสร้างแข็งแรงแค่ไหนก็เอาเลย เอาแบบไหนดีนะ เอาลำเล็กๆก่อน เฟิร์นทำถึงไหนแล้ว โอ้ อิฐแดง อิฐแดง เท่มาก
อิด เขาเรียกว่าอิดอะไรนะจำไม่ได้ฮะ
อิฐแดงเหรอ อิฐโรย
อิดเลย อิดเปรี้ยวไงไม่รู้
<laughs> อิฐเตี้ย อันนี้เราจะใส่อะไรได้บ้าง ใส่บาเรียไหม หรือใส่ไอพ่น หรือใส่อะไรยังไง
ใส่อะไรก็ได้
ใส่อะไรก็ได้อ่ะ จัดไป ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 5 นาที
โอ้
เหลือ 5 นาที
อุ้ยมันไปเร็วมากเลยนะ
ฮึบชึบ
เสร็จยังป้า
ใกล้เสร็จแล้ว
อ้า เดี๋ยว
สร้างต่อ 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 สร้างต่อ
เดี๋ยวเจอปืนใหญ่แน่
อุ้ย เอานะ เร็ว เดี๋ยวต้องออกเรือแล้วนะ
โอเค แกล้งรู้ทำไม
แกล้งตอนไหน
ก็ฟ้าใช้ตะขอดู เดี๋ยวก็แกล้งคืนแล้วล่ะ
อุ๊ย <laughs> อะไรแป๊บๆ
อีกเดินเดียว ไม่รู้ อีก4 นาที อ้า
ฮะ
ใครยิงหนูเนี่ย
ใครยิง
ป้าเปล่า
เปล่านี่มาพร้อมยัง ออกเรือกันเลยเปล่า โอ้นี้โอ้โหมีสวยเลยไหนๆบอกที่เรือลำนี้ทำอะไรได้บ้าง
เรือลำนี้ มี กันชน
มีกันชนด้วยกันชนสีแดงเลยใช่ไหมกันชนแบบนีออนสวยเลย
บล็อกเลเซอร์
แล้ว มีอะไรอีกมีอะไรอีกมี option อะไรอีกไหม
มีใบพัด
มีใบพัดด้วยใช่ป่ะ
แล้วก็เก้าอี้ควบคุมใบพัด
อ๋อ โอเคโอเค มา พร้อมยัง
Go
ไป ออกเรือกันเลยดีกว่า พร้อม
พร้อม
อ้าว <laughs> ไอ้
อะไร
เครื่องหลุด เครื่องหลุด นี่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 ดูข้างบนนี่ดูข้างบนนี่
ไหน
เห็นป่ะเห็นป่ะ
ป้าสร้างได้ไงอ่ะ
<laughs>
มันคืออะไรอ่ะ
ใบพัดใบพัด
อ๋อ ป้าทำไงให้หมุนอ่ะ
ฮะ
ป้าทำไงให้หมุน
ถ้ากดบังคับไปมันก็หมุนไปเลย
อุ้ยป้า เมื่อกี้เหมือนหนูเห็นคนสร้างรถยกล้อ
หืม ใช่รถสวยมากเลยตะกี้ป๊าป๊าก็เห็นอยู่ มาเลเฟิลถึงไหนแล้ว
กำลังจะถอยหลังอยู่ดิ
อุ้ย ถอยหลังเอ้าไม่ติดละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใบพัดเกือบพัง
ใช่
อันนี้ป๊าป๊าถึงด่านที่2แล้วกำลังจะขึ้นด่าน หอนาฬิกาด่านที่ 3
นี่ หนูแอบโกงนิดนึงฉันมีปืนใหญ่
ปืนใหญ่ด้วย
ปืนใหญ่ช่วย
ไม่อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียศูนย์เสียศูนย์
อ้ว
เอาแล้ว ป๊าป๊าไปด่านที่4แล้วนะ
หนูเพิ่งถอย
ตอนนี้อยู่ด่านบอลลิ่ง โอ้โหบอลอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โห สุดจัดเลยตอนนี้โอ้โหอยู่ดีก็เกิดมาเฉยเลย อยู่ด่านเบสบอลแล้วนะ
เรือหนูมันติดอยู่เนี่ย
<laughs>
เรือหนูมันใหญ่เกินไปหรือเปล่า
มันมีการชนด้วยใช่ไหม
ใช่
ดูอันนี้หรือเปล่าอะไรนะมัน ไอเอาใบพัดมาไม่พอหรือเปล่า
อ้าปืนใหญ่หนูพังไปหนึ่งอัน
อุ้ย อุ้ย
ไม่นะ
ยังได้อยู่มีใบพัดอยู่โอ้โห ปืนใหญ่แรงมาก ยิงทีกระเด็นเลยอ่ะ ไอ้
เอ้าป๊าป๊า
ฮะ
เกมของหนูมันมีแบบหนูกำลังควบคุมเรืออยู่ดีๆตัวหนู ขา มันก็หลุดไปแล้วหนูก็ตาย
<laughs> ขาหลุดนะตกเรือหรือเปล่า
หนูไม่ได้ตกหนูไม่ได้ตก มันเป็นของมันเอง
เป็นของมันเองใช่ไหมมันบั๊กใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ป๊าป๊าถึง ด่านไอ้นี่แล้วนะนิวเคลียร์แล้วเนี่ย
กำลังตะมังจะมังสีเหรอ
กำมังสีแหละกำมังสี <laughs> ด่านกำมังสีละ
อ่านชื่อยากอยู่นะ ใช่ไหม
ใช่ ด่านกำมังสีนะอ่ะมาอุ้ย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 ระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ตอนนี้ โอ้โห โอ้โห
อะไร
ใบพัดเรือเหลืออันเดียวแล้ว
ไม่นะ
ไอ้ อ้าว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  อ้าวอ้าว
ติดนะ
ติด
โอ้
อ้าว โอ้ถ้าเกิดเอาเจ็ตแพ็กมาด้วยนี่ป๊าป๊าว่าป๊าป๊าไปถึงแน่เลยนะเนี่ย
แต่ไม่ได้เอามา
โอ้ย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  ตอนนี้ป๊าป๊ายังอยู่ในเรืออยู่นะ แล้วตอนนี้หัวก็ยังไม่ล้านด้วย
แต่หนูตายไปก่อนมันเกมบักนะ
นี่ โอ้อย่างเท่โอ้โห
เก
เอา โอ้โหโอ้โหยิงเหมือน M16 เลยปับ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 งี้เลย เฮ้ยถึงน้ำตกแล้ว ถึงน้ำตกแล้วอย่าพังนะอย่าพังนะ ถึงหรือเปล่าเนี่ยจะถึงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ตกไปแล้ว
เกมดูดิ
ป๋อม เอาเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ย โอ้โห ล่วงเรือตาย
รู้แล้วหัวโดนน้ำ
<laughs> เรื่องเรือตาย เรียบร้อยเกือบถึงนะเกือบถึงนะ มาเราสร้างเรืออันใหม่กันเลยดีกว่าไอ้เพื่อนอันแบบไหนเนี่ย
มีแต่จรวด
โอ้โห มีจรวดด้วย
เก้าอี้ สามมิติ ลอยได้
ลอยได้ใช่ไหม ได้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ปืนใหญ่
เอาไปยิงหิน
หนูก็เอาไปยิงหินเหมือนกันนะเมื่อกี้
มา
เฮ้ยป้าเป็นโจรสลัด
เป็นโจรสลัดเลย เพียบเลย มา พร้อม
ป้ามี5ใบพัดเหรอ
เอ้ยห้าใบพัดเลยเรือหนักมาก <laughs> จะล่มมาก่อนเปล่าไม่รู้ พร้อมยัง
น่าจะหลุดเพราะละ
พร้อมละไป เอาเลี้ยวไม่ได้ไหมเนี่ย <laughs> เลี้ยวไม่ค่อยได้เลย
เรือหนูตีลังกา
ฮะ <laughs> ทำไมอยู่ท่านั้นล่ะลูกฮะ
เป็นของวันอีกแล้ว
นี่ยิงดักก่อนเลย นี่
ป้าดูหนู
<laughs>
กับหัวไปเลยว่า ว่ามาก
นี่นะ
และมีกล้องวงจรปิดด้วย
มีกล้องวงจรปิดด้วยเหรอ โอ้โอ้โอ้
ฮะ
โอ้ยโอ้ยโดนก้อนหินโจมตีหนัก ก้อนหินโจมตีหนัก
จะแตกก่อนแล้วจ้า เรือพังไวมาก
นี่ ไปได้ชิวๆ ไปแบบชิวๆ โอ้โห นาฬิกาเหรอ นาฬิกาเหรอ อ้าว ตัวอะไรกระโดดอยู่นั่น <laughs> ฮะ
เรือหนูมันพังไว
อ้าว พังแล้วเหรอ ทำไมรีบพังจัง
ขึ้นไปเรือฟ้าก็ไม่ได้
ตอนนี้ขึ้นด่านบอลลิ่งแล้ว
หนูขึ้นเรือฟ้าไม่ได้แล้วมาหนูก็จะบวชอีก
โอ้โห โอ้โห มาจากไหนเนี่ย อ้อ โอ้โห ดีนะถอยหลังได้ โอ้ยโดนเบียดแน่เลย
ไม่ได้นะคะ
โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้โห ปืน ปืน ปืนหายแล้ว โอ้โห มันยังไงเนี่ย เฮ้ย มันใช่เหรอ มาแบบนี้เลยเหรอ
นั่นฟังฉันรออยู่
ไอ้ เอ้ย พยายามเข้า พยายามเข้า ทาเคชิ เออ ไม่ได้ช่วยแล้วตอนนี้ ต้องรีบไป ใบพัดเรากำลังพัง ต้องรีบไปแล้ว
เดี๋ยวนี้
โอ้โห โอ้โห
ตอนนี้จะไม่ได้เอาเรือที่หนูห้ามเอาเรือ
โอ้ ตายแล้ว เอ้ย ปืน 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 หาจังหวะยิง อาย
ไม่นะฉันว่าไม่ไหว
เออ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้โห
ไปจำจอด
อะไรเนี่ย
จอด
อะไรเนี่ย โอ้โห เพียบเลย โอ้ เออ
จะดี
โอ้ด่านไหนนี่แล้ว กำมังสี <laughs> ถึงด่านกำมังตะมังสีแล้วอ่ะ
กามันตามัน
<laughs> ถึงด่านกำมังสีของไรเฟิลละโอ้โหคราวนี้ถึงด่านนี้แล้ว ด่านปืน ไอ้แน
ไม่ใช่ดานระเบิดตั้ง
่ ด่านระเบิดเหรอ ได้เลย ด่านระเบิดใช่ไหม นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ตอนนี้กำลังแย่เลยกำลังแย่ เรือเรากำลังแย่ รีบไปรีบไป ก่อนที่ระเบิดจะมา เฮ้ยจะถึงแล้ว
กำลังเดิน
เอ้ย โอ้ตายแน่เลย ปืนใหญ่เราทำอะไรมันไม่ได้โอ้ตายแล้ว โอ้โห โดนไป16เลยเออ เออ โอ้ตอนนี้ไอพ่นเราพังหมดแล้ว โอ้ใบพัดเราพังหมดแล้วใบพัดเราพังหมดแล้ว โอ้ตายแล้ว ใบพัดพัง ทำไงดี เออยิงไปก่อนดักไปก่อน ดักไปก่อน อ่ะเล็กน้อย เล็กน้อย ช่วยได้เล็กน้อย ปืนใหญ่ยิงยิง ยิง ยิง ยิงไป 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 ยิงไปอีก โอ้ยไกลถึงแล้วน้องเฟิร์นไกลถึงแล้ว
เหรอ
เออยิงไป ยิงไปอีกนี่
ป๊าป๊า
นี่โอ้ยเรือจะคว่ำ
ป๊า
ครับ
ดู
อ้าวมาไงอ่ะ
ข้ามมา เล่นแผ่นน้ำมันหมด
โหตอนนี้ ป๊าป๊าใกล้แล้วเรือป๊าป๊าก็จะพังแล้วด้วย โอ้โอ้โอ้ บล็อกกระจกยังอยู่ ถึงไหมเนี่ยจะถึงไหมเนี่ย อ้าวอยู่ท่านี้รอดเฉย ถึงแน่นอนเอาส่งนิดนึงส่งนิดนึงยิงยิงไปเลย ปิ้ว สมบัติคราวนี้ก็ต้องเป็นของเรา เย่ถึงแล้ว ฮึด <laughs> ถึงเขตสีฟ้าแล้ว นี่แน่ โอ้เจ็ตแพ็กก็พังไปด้วยเลย ถึงแล้วหีบสมบัติอันมีค่าของเรา นี่ไง ว้าวทองล้วนๆ
หนูเคยโดนหีบสมบัติหนีบอยู่
แมป
ป๊าป๊า
<laughs> ฮะ
หนูใช้เรือ พวกหนูใช้เรือที่เรา สร้างแล้วเซฟไม่ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้เอามันเลยมา เอามันเลย ไปด้วยได้ไหม
ไปด้วยก็ได้ป้าเคยสร้าง
เออไปด้วยมา
อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้ด้วยเดี๋ยวมันไม่อยู่ ใช่ เอา แปะไม่อยู่เลยอ่ะไป ไปกันดีกว่าไปเลย
โอเค ไป ป้า
โอ้โห
เค้กป้า
เค้กไปหมดแล้ว
เรือเอียง้
โอ สุดยอด ตกน้ำตกน้ำ วันนี้นะครับเราจะมาบินชมผีเสื้อกันในป่านะครับโอ้โห นี่หอนาฬิกา นี่คือหอนาฬิกาที่มีมูลค่าเยอะที่สุดในโลกนะครับด้วยฟันเฟืองสีทอง และสามารถทนน้ำได้ด้วยนะครับเอาละครับดูด่านต่อไปกันเลยดีกว่า
โอ้โหด่านเกมครับ
โอ้โหพิซซ่าครับผม และมีตัวเกมเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวมันโอ้มันทำร้ายเรามันทำร้ายเราไม่เป็นไรครับเรารีบหนีไปก่อน
บ้าน
ต่อไปเป็นด่านเห็ดโอ้โหไปได้อย่างชิวๆ มาแล้วเห็ดอยู่ข้างล่างแต่เราไม่โดนเห็ดเลยสุดยอด ต่อไปเป็นด่านเครื่องดนตร
ไม่ยากนะครับ
ี ว้าวรีบตรงไปเลยรีบตรงไปอย่าขึ้นทางบน <laughs> โอ้โหโอ้พังไปแล้วหนึ่งอัน ตอนนี้เหลือ ด่านกำมังสีของไรเฟิลที่ไรเฟิลไม่ชอบ โอ้โหยังตามอยู่เอา หมดแล้ว
ใช่
ตอนนี้เราก็ได้นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเอาไว้ <laughs> เพราะเราจะไปกันโดยไม่มีอะไรเลยเอาตีลังกาได้อยู่เอาไปเอาหัวลิงโล้นไปแล้ว อ้าวเก้าอี้ไปไหนเก้าอี้พังไปแล้ว โอ้โหระเบิดตูดขาดเลยไหมเนี่ย
ว้า ฉันชื่ออัศวินนะ
อัศวินใช่ไหมอัศวินไรเฟิลยืนดีๆนะ ระวังตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดมา โอ้มันยิงใหญ่เลย โอ้โห รอดไหมเนี่ยอย่ากระโดดนะตกนะ ตอนนี้อยู่นิ่งๆเข้าไว้ ด่านข้างหน้าเป็นด่านจระเข้ซะด้วยโอ้จะโดนจระเข้ฆ่าตายหรือเปล่าเนี่ย
ก็ใช่ ใช่แล้ว
ตอนนี้จระเข้กำลังจะจ้องอุ๊ย <laughs> อ้าว
พูด
ลิงหัวโล้น <laughs> เอาลิงหัวโล้นโอ้จระเข้จะมาไหมนั่นมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
น่า
โอ้
โอ้ตีน้
โอ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาแล้ว โอ้จระเข้กัดจระเข้กัด
อุ้ย ไม่ จะไม่ไปอย่างนี้
โอ้ยไปไงดีเนี่ยโอ้โหโอ้โห
เดินเลยนะเมกตา
โอ้จระเข้ตัวใหญ่มากโอ้โห โอ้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  โอ้จระเข้ตัวใหญ่มากโอ้โหมันกินไรเฟิลไปได้ด้วยเมื่อกี้นี้คำหนึ่ง อือหือ
ขาไม่ขาด แต่ตัวยังอยู่ดี
หุยเราจะใกล้ถึงแล้วนะ อันนี้เราถึงด่านหินแล้ว
ถ้าเราตกแล้วก็ตายเลย
โอ้โห จะรอดไหมเนี่ยหิน <laughs> ก้อนเบ้อเริ่มเลย
แล้วมัน หนูไม่ชอบประตูสีดำที่มันผ่าตัดออกไปมันทำให้มอ้งไม่เห็นเลย
โอ โอ้ โอ้โหจระเข้ตามมาด้วยดูสิ ไปละไปแล้ว <laughs> จระเข้กัด บ๊ายบายลาก่อน นี่มาดูเรือหนอนของเราสุดยอด
อ้าวเรือหนูทะลุนอนนั่นงั้นอ้าว
อ้าว แล้วหนูอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านหลัง
มานี่แล้ว
หนูอยู่ตูดหนอนเนี่ย
<laughs> มาเข้าทางนี้ ประตูมิติ วาบ ไปกันเลยไหม
ไปกันเลย
ลุย
ปุ๊บ
ฮ่าฮ่าหนอนสีฟ้า
ตาสีเขียว
ตาสีเขียว ดื๋ย ดื๋ย ดื๋ยดื๋ยดื๋ย
ทำไมลิงเอ้ยไม่ใช่ขอโทษทำไมหนอนมันกระโดดได้อะ
หนอนกระดึบพิเศษ เอ้ยนี่ไปอย่างรวดเร็ว
ตีลังกาเพิ่มความเร็วหน่อย
ตีลังกาเพิ่มความเร็วเลย นี่ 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 ด่านนาฬิกาแล้ว
Easy
ปึ๊บ ตีลังกาสองรอบถึงเลยมั้งเนี่ย จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ
มันติดกับดัก
จึ๊บ จึ๊บ นี่แหละด่านข้างหน้านี่แหละที่พวกเราไม่ชอบเลยต้องรีบไป
นี่ไง
นี่ นี่รีบไปก่อนนี่นะ หุย หุย หุย
เลเซอร์
หุย เฮ้ย เรือหนอนของเราก็มีบาเรียแอบอยู่เหมือนกันนะ
แต่หายากนะ บาเรียล่องหนแน่เลย
ใช่ เป็นบาเรียที่ป๊าป๊าสร้างไว้เอง ไว้สำหรับไอ้พวกนั้นโดยเฉพาะเลย
เลเซอร์ ใช่ไหม
ใช่ โอ้โห ตัวโน้ตมาแล้ว ไม่ได้กินหรอก วับ
ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันดานี่
วับ วับ
เอ้ยเพิ่งรู้
โดดหลบตัวโน้ต นี่แน่
เหมือนเราติดพิษนะ
ใช่ เราติดพิษมาตะกี้ที่ด่านเห็ด
ใช่แล้ว
นี่ด่านกำมังสีของไรเฟิล <laughs> เดี๋ยวเราจะไปตีจระเข้กัน
ใช่
เฮ้ยยะเฮ้ยยะ นี่ หนอนมาแล้ว
นอนสะพานไง
ฮ่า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 ทำอะไรครับไม่ได้หรอกฮ่า โหนั่งสบายเลยนะลูกพ่อ
ใช่ ฉันชิวว่า
<laughs> อันนี้มีแสงสว่างด้วย นะกระสุนปืนทำอะไรไม่ได้เห็นเปล่ายิงมาไม่โดนด้วยเห็นป่ะ
กระสุนปืนกองเลยว่าทำไมไม่เข้าตัวใช่ไหม
อ่ะใช่
เพราะเราสร้างกำแพงล่องหนไงล่ะ
นี่เห็นป่ะ ใช่แล้วมีกระพองล่องหนอีกชั้นหนึ่ง จระเข้แล้วมาเลย ไอ้ยะ นี่แน่ข้ามไปก่อน มาจระเข้มาเลย ทับจระเข้เลยนี่นี่แน่ทับจระเข้โชว์เลย นี่แน่ นี่แน่ แน่ โอ้โหโอ้โห นี่
อ้าวหนูหัวล้าน
เอ้า หัวร้านได้ไงเนี่ย
ไม่รู้จระเข้ทะลุได้
จระเข้กัดเราเหรอนี่ไต่ข้ามไปเลยหินเนี่ย ทำลายนักยากนะใช่ไหมนี่แน่ โอ้โหเรือหนอนเราสภาพสมบูรณ์มากเพราะเรากระโดดมาเป็นส่วนใหญ่ ตอนละ
อัศวินไรเฟิลบอกว่าฉันไม่ไหวแล้วฉันจะพวกแก
เวิร์ดเว้ยตบ แมป แอนหนอนยกล้อแอนตอนนี้เราก็มาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วับ เอ๊ะ ทำไมลิงนอนกิ้งอยู่แบบนี้ โอ้ยนอนทับนี่
อัศวินไปก่อนนะจ๊ะ
น้องเฟิร์นลองเหยียบวับมันจะกลับไปที่เก่าไหม
ไม่ ไม่จะไม่อยาก
เผื่อเหยียบวับแล้วกลับไปที่บ้านอะไรอย่างนี้ อัศวินเจ้าเอาทองที่ได้นี่นะไป โปกผมซะนะ โอเคไปบ้างวาบอ้าว
ตา
เอ๊ะ เอ๊ะอ๋อได้แล้ว
มีบางด้วย
นี่ บล็อกทองอีกหนึ่งชิ้นไปเลย
หนึ่งอันไง
ใช่แล้วโอเคเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้สนุกกันไหมเอ่ย
สนุกมาก
สนุกมากเลยใช่ไหมสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคร
สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับบ๊ายบาย